นี่นะคะ ไปล้างมาแล้วนะคะ แบบว่าสีสวยมากเลยนะคะ เงาวิ้งวิ้งเลยนะคะ อืม ลมพัดดีมากเลยนะคะ ลมพัดดีมากเลยนะคะ อืม ด้านในนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือมีเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ คือแบบนี่ก็เป็นตัวนี้ก็คือที่นอนนะคะแบบเสื้อผ้าเสื้อผ้าเยอะมากนะคะ คือเสื้อผ้าเยอะ ก็ นี่ อันนี้มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ ของห้องเช่านะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ของห้องเช่าให้นะคะ เอ่อ นี่ก็เป็นครัวนะคะ ก็เป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็ครัวนะคะ คือแบบห้องน้ำใหญ่มากนะคะ ห้องน้ำใหญ่มากนะคะ นี่ครัวเรานะคะ ครัวเราก็อาจจะรกๆหน่อยนะคะ แต่มีด้านล่างนะคะ แบบเก็บของเก็บของได้นะคะ มีซึ้งนะคะ แล้วก็มีระเบียงหลังบ้านอีกนะคะ อ่านี่ตู้ใหญ่นะคะ